สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาทักทายพี่น้อง อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับ เช่นเคยนะครับ พี่น้องชาวไก่ตีของเรานะครับ หรือว่าไก่ชนนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นคู่มันอีกหนึ่งคู่นะครับ สำหรับ ทอฝันฟาร์มนะครับ เป็นไก่พม่า แล้วก็ เกษตรอีสานนะครับ ไก่เชิงนะครับ ทีนี้ ไอประเด็นดราม่าหลังเกมเราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า คนปั้นไก่ เชิดชูเฉพาะ ให้วงการของเรา อัพสูงขึ้นนะครับยอมรับนะครับ เสี่ยหมิง เสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มนะครับ เป็นสุภาพบุรุษ ไก่ชนนะครับ จริงๆนะครับคนคนคนนี้นะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ อะไรยังไงเราก็ชื่นชมนะครับ ส่วนดราม่าหลังเกมเราก็ไม่ไม่พูดถึงนะครับทีนี้จะมาพูดถึง แล้วก็จะ คุยหลังเกมแล้วก็ จะคุยตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าเวลาพอนะครับเวลาน่าจะพออยู่นะครับ มีประเด็นคอมเมนต์ เพื่อนๆถามมาว่านะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆถามมาว่านะครับ ไก่หน้าซีด รักษายังไงนะครับแล้วก็ ไก่แพ้แล้วเอาไปชนได้ไหมนะครับจะตอบสองคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับ แล้ว ทีนี้ ก่อนจะไปคุยหลังเกม พม่าเจอกับเชิง คุยหลังเกมฟุตบอลก่อน <laughs> แย่แล้วคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเตะ กับอาร์เซนอลด้วย จะอำแมนยูก็ไม่ได้นะครับแมนยูชนะสาม สามต่อสองนะครับ หลังจากดู เกมคู่ไก่คู่มันเมื่อวานนี้ที่ราชดำเนินอีสานเสร็จนะครับก็ดูบอลต่อนะครับเป็นแมนยูนะครับ เจอกับอะไรนะ ใช่เบิร์นลี่ไหมถ้าจำไม่ผิด แต่ดูไปถึงอ่า ช่วงเสมอ สองสอง นะว่าจะได้ล้อแมนยูสักหน่อย ก็ยังมันกลับมาพลิกชนะได้นะครับไม่มีที่จะล้อแล้วนะครับแล้วก็เชลซีก็ดันไปชนะอีก สองศูนย์ ล้อใครไม่ได้เลยนะครับล้อได้แค่สเปอร์นะครับ <laughs> สเปอร์แพ้นะครับ นะครับ ก็นิวคาสเซิลก็เสมอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อล้อเพื่อนมากไม่ได้นะครับเอ่อลิเวอร์พูลทีมรักของคนปั้นไก่จะเตะคืนนี้นะครับเจออาร์เซนอลนะครับ ถ้าเกิด มีพลาดพลั้งแพ้ขึ้นมา จะอายเขานะครับเขาล้อกลับมานะครับ <laughs> เราต้องเงียบๆไว้ก่อนนะครับไม่ล้อแมนยูนะครับวันนี้ อ่า อ้าวเข้าเข้าเรื่องเราเลยนะครับอ่า คลิปจะเห็นได้ว่านะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม ตอบคอมเมนต์ว่า เกี่ยวกับพม่าตีเชิงนะครับที่ผมบอกว่าผมถึงผมจะตีได้ผมก็ไม่เอาตีนะครับ ถ้าใครได้ดูทางไลฟ์สดในภายในกลุ่ม โชว์ซื้อขายประมูลไก่เยียไก่พม่าไก่เชิงไทยทุกสายพันธุ์นะครับที่ผมเปิดเปิดไว้เปิดไว้ให้นะครับ ก็มีการแชร์แชร์ไลฟ์สดเข้าไปในกลุ่มนะครับวันนี้ก็จะมีแชร์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนจะเป็นสนามในนั้นก็ไปติดตามเอานะครับ ก็ นะครับนี่พม่าตีเชิงเห็นไหมครับเชิงทุกวันนี้นะครับ มันไม่ใช่เชิงโบราณที่จะไปเหลาปลายคอนะครับ ไม่ใช่นะครับ เขา คอหัวเขานี่ประกบอยู่ในหลังนี่ครับลูกจังหวะดูดเข้าหน้ากระเพาะอันตรายนะครับดูดเข้าจับหน้าเหนียงตีเข้าซอกนะครับพอเข้าซอกแล้วมันไม่เข้าปีกครับมันขึ้นบนนะครับมันคีบ เข้าปีกซ้ายคีบปีกขวานู่นครับ เหมือนประมาณว่าล็อกคอตีเข่าของมวยไทยนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไก่เชิงทุกวันนี้นะครับ มันไม่เหมือนเก่าครับ ยิ่งพม่าล่อนะครับวิ่งตามประกบ ปากแตะแตะปากไวๆหน่อยแตะขนหลังขนหางได้นะครับ บินโซโล่เลยนะครับ โซโล่เคยได้ยินไหมครับโซโล่บินโซโล่ บินโซโล่จะเป็นการ บินเตะนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับประมาณนี้นะครับ เหมือนกองชุดกองรัวนะครับ ไก่เชิงเขาพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับ ผมเนี่ย ที่เหตุผลที่ผมไม่เพาะไก่เชิงเพราะเพราะว่าไก่เชิงมันเก่งก็จริงนะครับมันเพาะออกมายากมากนะครับ ถ้ามันเก่งแล้วคือเก่งเลยนะครับไก่เชิงนะผมจะบอกให้ ตัวไหนที่มันเก่งมันเก่งเลยนะครับ แต่ ในบรรดาพี่น้อง ของไก่เชิงอ่ะ คือเลือดมันจะไม่นิ่งนะครับถ้าแต่ถ้าบางคนทำนิ่งได้ก็โอเคนะครับ แต่ จริงๆแล้วมันทำยากผมเคยทำอยู่นะครับ ทำยากมากนะครับไก่เชิงแต่ว่าถ้าตัวไหนเก่งแล้วคือเก่งเลย เป็นพญาไก่เลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> เราทำม่าตีม่าแผล เอ่อแข้งหน้า ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ชอบเหลี่ยมชอบเอ่อ ชอบมีเหลี่ยมชอบบิดเอี้ยวตีได้ก็เอาตีไปนะครับ ซาแผลซาดิสซาดิสนะครับ แผลลึกลับนะครับแผลเชิงตีดำนะครับ ตีดำรู้ไหมทำไมถึงดำครับ ระบบหายใจนะครับ ผมจะบอกให้ มันขัดที่ระบบหายใจนะครับ มันโดนตีปอดนะครับปอดแตกนะครับ แผลปอดแตกครับเลือดตกโครง เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันไก่เชิงตัวไหนที่มันเก่งๆ นะครับ รักษายากด้วยแผลตีตัวตีซอกนะครับมันป่วยในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะชื่นชมเสี่ยหมิงเออเสี่ยล้อก็ ก็น่าชื่นชมนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปติดตามแกนะครับถ้าอยู่ในเฟซเก่านะมันเป็นเพื่อนกันเลยนะครับแต่เฟซใหม่เฟซใหม่ของผมเนี่ยประวิตรศรีลาศักดิ์เป็นภาษาอังกฤษนี่มัน คือมันเปิดใหม่ นะครับตัวก่อนๆที่เคยไปเลี้ยงอยู่ซุ้มใหญ่มันจะเป็นพรรคพวกเป็นเพื่อนในเฟซกันเยอะครับเยอะ มีแต่เซเลบ ในวงการไก่ชนนะครับไอ้เฟซประวิตรศรีลาศรีลาศักดิ์ ชื่อภาษาไทยนะ นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครจะดูไลฟ์สดหรือว่าไปติดตามอีกช่องทางหนึ่งไว้นะครับ ชื่อ ประวิตรศรีลาศักดิ์ภาษาอังกฤษนะครับ P R A W I T เว้นวรรค S R I L A S A K นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มนะครับเป็นแอดมินกลุ่มแอดมินเพจอีก ห้ากลุ่มนะครับ ก็ เดี๋ยววันหลังค่อยพูดอันนั้นค่อยโฆษณา เราพูดถึงอ่าอันนี้จบแล้วเนาะ ทีนี้จะมาตอบคอมเมนต์ เออและอีกอย่างหนึ่ง นะครับเจ้าแวมไพร์นะครับเจ้าแวมไพร์ หลังจากชนเสร็จนะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีของวงการไก่ตีของเรานะครับก็ได้ทำการย้ายค่ายนะครับสู่เสี่ยโอสิงห์ดงฟาร์มนะครับ สิงห์ดงนี่ใช่โคราชหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดถ้าถ้าจำผิดก็ขอขออภัยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้วยค่าตัว สองจุดห้า เอ็ม หรือว่านะครับหรือว่านะครับ ไก่ตัวหนึ่ง สองล้านห้าไม่ธรรมดานะครับ <laughs> นะครับ นะครับ ไก่ชน วัวควายสวยงามนะครับ ห่านหงสวยงามนกกระจอกเทศโอ้เป็นราคาหมดนะ สำหรับเกษตรกรนะครับผมนี่ชื่นชอบชื่นชมนะครับ ใน อยากให้ผลักดันนะครับเกษตรกรของเราจะได้ลืมปาลืมตาอ้าปากได้นะครับ ไม่ใช่แค่ คนเลี้ยงไก่คนเพาะ คนเพาะผลิตสายพันธุ์ไก่ขึ้นมานะครับ บรรดา breeder ต่างๆมันยังมีวัฏจักรของวงการอีกมากมายนะครับที่จะ มีรายได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ อยากให้ช่วยกันฉุดดึงขึ้นมา ออกตอนนี้เทาๆอยู่ ใกล้แล้วแหละใกล้จะพ้นแล้วแหละ ใกล้จะพ้นเทาหน่อยให้มัน ขาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ช่วยกันช่วยกันนะครับ ผมก็จะเป็นอีกแรงนึงอ้าวตอบคำถามตอบคำถามทีนี้ตอบคำถามเอ่อ น้องอ่าพี่น้องคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วนะครับว่า ไก่หน้าซีดทำยังไงนะครับ ไก่หน้าซีดนี่คือป่วยในเลยนะครับ ซึ่งมีหลายสาเหตุมากนะครับที่ที่ไก่หน้าซีดนะครับ ทั้งระบบลงระบบเลือด อะไรต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับให้ทำใจนะครับ ให้ทำใจ ว่าจะหายหรือไม่หายนะครับ แต่ถ้าหายกลับคืนมาโดยมากจะไม่ปกตินะครับจะไม่ปกตินะครับ แต่เอาไว้ทำพันธุ์ได้ครับ แต่สำหรับการเอาไปชนนะครับน้อยตัวมากนะครับที่จะกลับมาสมบูรณ์นะครับ วิธีวิธีแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขรักษานะครับก็คือฉีดยาบำรุงนะครับ ฉีดยาบำรุงนะครับ แล้วก็อาจจะฉีดยา แก้อักเสบเข้าไปจำพวก เอ ร้อย เข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับ แล้วก็ บำรุงด้วยพวกยาวิตามินนะครับ แล้วนะครับ ทำยังไงนะครับ วิธีรักษาไก่หน้าซีด ปล่อยครับ ปล่อยฝูง ข้ามปีครับ ก็ให้เขามีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่เขาจะกินหญ้าหากินหญ้ากินอะไร ตามปกติของไก่ทั่วไปนะครับ นะครับ ซึ่งพวกพวกหญ้าพวกพืชอะไรต่างๆแมลงต่างๆมันเหมาะสมกับเขานะครับและเขาก็จะกลับคืนมาสมบูรณ์นะครับ ระหว่างนั้นเราก็คอย อาจจะป้อน อาหารเสริมนะครับแล้วก็ วิตามิน เม็ดแดงนะครับพวกจำพวกฮีโมวิตอะไรเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ มีหลายเจ้านะครับที่ทำเป็นเม็ดเม็ดวิตามินเม็ดแดงนะครับ โดยมากนะครับ ผมเคยผ่าดูนะครับ ตับ ตับมันจะเป็นลายๆนะครับ ไก่หน้าซีดโดยมากนะครับ ผมเคยผ่าดูนะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ โดยมากตับครับเกี่ยวกับตับ นะครับเกี่ยวกับตับตับนี้มันเกี่ยวกับอะไรระบบหมุนเวียนเลือดเออ ประมาณนี้ครับ ซีดนะครับ ก็พยายามดูสังเกตอาการเขานะครับถ้า เขากินข้าวน้อยก็ให้ บอระเพ็ดแช่น้ำผึ้งนะครับ ให้เขากินเยอะๆนะครับเพื่อ ร่างกายเขาจะได้กลับมาสมบูรณ์นะครับ ส่วน ฝีไม้ลายมือเขาจะมา หลังจากเขาหายนะครับ บางตัวนะครับอาจจะ เอากลับมาชนได้นะครับ ร่างกายอาจจะฟื้นฟื้นฟื้นตัวไวนะครับซึ่งมันแล้วแต่กับไก่บางตัวนะครับ บางตัวก็ เอากลับมาก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ คือมันหักมันเดาะมันข้างในมันนะครับก็ทำเป็นพ่อไก่ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางตัวเอามาชนได้สามารถชนได้เราก็คอยดูไปตามอาการอีกทีนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตอบให้แล้วนะครับสำหรับไก่หน้าซีดนะครับ ปล่อยฝูง ง่ายๆนะครับปล่อยฝูงให้อยู่กับตัวเมียนะครับถ้าเรารักเขาชื่นชอบใน ฝีมือของเขาผลงานของเขาก็หาตัวเมียมาใส่ให้เขาผสมสักสองสามตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เขาจะได้ มีความบันเทิงรีแลกซ์เราก็ค่อยเอาลูกของเขาไป ทำการแสดงนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็นะครับ คอมเมนต์ที่สอง อ่าไก่แพ้ เอากลับมาชนได้ไหมนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะผมไม่ผมผมนี่ไม่เอาเลยนะ นะครับ ผมไม่ไม่เอาเลยนะครับก็จะทำเป็นครูฝึกไปเลยนะครับ เป็นครูฝึก ครูฝึกไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นครูฝึกไปครูฝึกมาแล้วมัน ยืนระยะได้มันไม่ร้องก็ ลองเอาไปชนดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านะครับ ลักษณะการแพ้ของไก่นะครับมันมีตั้งหลายแพ้นะครับ แพ้นอนนะครับก็แพ้นะครับ แพ้ละเมอออกปากแหก ออกปากร้อง เนี่ยอันนี้คือข้อสำคัญ <coughs> ถ้าคนดูดูไก่ไม่เป็น ไก่โดนหักโดนโดนหักละเมอ มันเคยมีประเด็นนะ บางสนามนี่จับแพ้เลยในสนามอ่อน แต่จริงๆแล้วมันมันยังไม่แพ้ อ่าแล้วก็ไก่จับปาหน้าแพ้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแพ้นะครับ ถ้าผมว่านะถ้ามันเป็นไก่หนุ่มอยู่นะครับไก่หนุ่มอยู่ มันมันยังไม่สู้เต็มที่นะ อ่าไก่หนุ่มสักเจ็ดแปดเดือนใช่ไหมครับเราเอาไป ปะหน้าแล้วไป โดนแข้งสาดเขาปะทะมานะครับไก่มันกลัวมัน ออก แหกปากร้องอันนี้ได้นะครับได้ได้อยู่นะครับได้อยู่เพราะว่าไก่เขายังไม่ได้สู้ มันมันไม่ได้สู้เต็มนะครับ แต่ถ้าเป็นไก่ที่ อายุครบปี ลูกแหลมลูกทายนะครับแหกปากร้องไม่ควรนะครับไม่ควร ที่เขาจะเรียกว่านาฬิกาปลุกนะครับ นาฬิกาปลุกคืออะไรนะครับก็ ไก่มันเคยแพ้สมมุติว่ามันแพ้ อันกับสิบห้านาที อันสองเนี่ยมันเคยแพ้มันก็จะแพ้อยู่อย่างนั้นนะครับโดย โดยสัญชาตญาณของมันนะครับ มันก็จะประมาณนั้นนะครับ บางคนเอาไปเช็ค เอาไปเช็คเอออันสองไม่เป็นไร พอผ่านอันสามไปเออมันตีได้ก็เอาไปตีบางคนก็มีนะครับแบบนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งแต่ผมไม่ไม่เคยทำนะครับไม่เอา ผมจะเอาเป็นครูฝึกเลยนะครับยิ่งครูฝึกเก่งๆไก่ ใหม่ของเรา เราจะได้รู้ว่าเออไก่เกรดนี้ชนเกรดนี้นะครับครูฝึก ผมจะเอาไปทำทำครูฝึกอย่างเดียวนะครับผมจะไม่เอาไปชนถ้า ถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะเคยเห็น เคยเห็นเพื่อนเพื่อนผมเอาไป ชนอยู่แต่มันก็ชนแพงไม่ได้ นะครับมันไม่สบายใจหรอกนะครับไม่ต้องเอาไป ไก่มันใจเสียแล้วอ่ะ เนาะ หาตัวใหม่หาตัวใหม่ไปเลี้ยงมาซื้อผมนี่ <laughs> ผมจะขายอยู่โอเค เวลาหมดหมดเวลาพอดีนะครับก็ ตอบให้แล้วนะทั้งคอมเมนต์แล้วก็คุยหลังเกม ก็ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ไม่เข้าใจอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากถามก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถูกใจมากๆชื่นชมมากๆก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งตรงกระดิ่งอย่าไปกดสองครั้งเพราะว่ามันจะยกเลิกการติดตาม <laughs> คนปั้นไก่สวัสดีครับ